สวัสดีครับ ผมอ๊อฟชัยนา กลุ่มพระเครื่องหลวงพ่อตัดวัดชัยนา วันนี้ได้ครุฑหลวงพ่อผลมาหนึ่งองค์ รุ่นแรกรุ่นแรกประมาณรุ่นนี้ประมาณปีสี่เก้า เรื่องจำนวนนี่ผมก็ไม่ทราบข้อมูล โดยชัดเจน ก็น่าจะหลักพันนะน่าจะหลักพันทางพันองค์ อันนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ ครุฑหลวงพ่อผลส่วนมากจะเจอเป็นหลังตัวหนังสือ เขียนว่าหลวงพ่อผลวัดหนองแขมวัดสหธรรมิการาม หลวงพ่อผลนี่ก็เป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อตัดวัดชัยนา ก็บวชอยู่วัด เขากระจิว เป็นศิษย์หลวงพ่อทองวัดเขากระจิว ก็เป็นศิษย์ผู้น้องก็ผูกพันกับหลวงพ่อตัดวัดชัยนามาตลอด ก็ตอนแยกวัดหลวงพ่อตัดแกก็มาอยู่ที่ชัยนา แถวบ้านผมแล้วก็พ่อผลก็ไปสร้างวัดอยู่แถวหนองแขมก็เป็นวัดหนองแขมทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมครุฑหลวงพ่อผล ก็ประสบการณ์ในพื้นที่ก็ ก็นิยมกันอยู่ ครุฑหลวงพ่อผลเนี่ยนิยมนิยมกันมาก พอเอ่ยในเขตท่ายางถ้าครุฑนี่ต้องหลวงพ่อผล ในเขตท่ายางในเขตเพชรบุรี ก็ฟาร์มเก่าก็โอเคก็สมอายุก็หลายเป็นสิบสิบปีละสิบกว่าปีละ ออกปีสี่เก้าหลังหลังเรียบไม่มีตัวหนังสือ พอมารุ่นสองจะเป็นตัวหนังสือ หลวงพ่อผลวัดหนองแขมวัดสหธรรมิการาม อันนี้ชุดนี้ทำทีแรกทำทีแรกทำทำก่อนเริ่มต้นเลยเริ่มต้นก่อนเลย ก็ถือว่าสภาพนี้ก็โอเคสมบูรณ์ ก็ไม่ได้ว่าสวยขั้นเทพยังไงก็ถือว่าสภาพนี้สำหรับผมนี่ก็ผมจัดว่าสวยก็ถือว่าหายากอะหายากเลยแหละ น่าเก็บไว้ใช้เข้าป่าหาเห็ดหาอะไรแบบชาวบ้านแถวบ้านผมนี่ถ้าเข้าป่าหาเห็ดนี่จะถาม จะห้อยครุฑกันไป ห้อยครุฑกันไปส่วนมากก็ผ่านพิธีการปลุกเสก ครุฑก็มีดีอยู่ ของท่านเองอยู่แล้วแล้วก็ผ่านการปลุกเสกก็ยิ่งดีกันไปใหญ่เลย ตามข้อมูลอ้างอิงผมก็เท่าที่รู้มาก็ รู้ว่าหลวงพ่อตัดก็มีส่วนร่วมในการปลุกเสกด้วย เท่าที่รู้มานะ อันนี้ก็แค่รู้คร่าวๆจะจริงไม่จริงผมก็ไม่รู้ น่าเก็บน่าสะสม ชุดแรกของหลวงพ่อผล ดูชัดๆดูหน้า น่าจะเป็นระบบการรอน่าจะเป็นการรอ เพราะมีรอยตัดก้านชนวนตรงนี้ อันนี้รอยตัดก้านชนวน รอยเจีย ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ สอบถามได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง อ๊อฟชัยนา หรือติดตามใน YouTube หรือใน Facebook กลุ่มพระเครื่องหลวงพ่อตัดวัดชัยนา อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อผลที่น่าเก็บน่าสะสม ราคายังไม่แรง ราคายังจับต้องได้ โอเคครับ เดี๋ยววันไหนมีวัตถุมงคลหลวงพ่อตัดหลวงพ่อผลหลวงพ่อทอง ก็จะมาลง YouTube เรื่อยๆ เพื่อแบ่งปันความรู้เท่าที่ผมรู้ โอเคครับ สวัสดีครับ